สวัสดีครับ ผมภูมิอิสรภาพจากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ วันนี้จะนำเข้ามาสู่ในรายการของผมนะครับ The Stock ค้นฟ้าหาหุ้นเด้ง รายการที่จะนำทุกท่านเจาะลึกหาหุ้นนอกกระแส ที่จะมีโอกาสเป็นช้างเผือกต่อตัวต่อไป และอาจจะทำให้ท่านได้กำไรเป็นเด้งๆได้ หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมหุ้นที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นหุ้นต้องเป็นหุ้นนอกกระแส หุ้นตัวที่ขนาดไม่ใหญ่มาก คำตอบนี่ครับจะอธิบายได้ในวันนี้เลยนะครับผม เพราะว่านะครับหุ้นเหล่านั้นจะมีโอกาสเติบโตได้กำไรมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว เป็นเท่าตัวได้ง่ายกว่าหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่หรือหุ้นที่ทุกคนสนใจ ความหมายของมันสั้นๆ ง่าย ๆ ว่าหุ้นพวกนี้ มันโตได้ง่ายกว่านั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราซื้อกิจการอะไรกิจการหนึ่งที่เป็นกิจการที่ใหญ่ หุ้นตัวใหญ่ เป็นกิจการที่เขาขยายมาแล้ว ทั่วประเทศ โอกาสที่เขาจะทำกำไรอ่ะได้มากขึ้นอีกเท่าตัวเนี่ยมันยากมาก แต่ถ้าเกิดหุ้นบางตัวซึ่งเป็นหุ้นที่ขนาดไม่ใหญ่มาก เขามีแกลบที่จะสามารถทำกำไรเพิ่มขึ้นเท่าตัวง่ายกว่าหุ้นเหล่านั้น แต่ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าหุ้นเหล่านั้นที่เป็นหุ้นตัวใหญ่เป็นหุ้นที่ไม่ดี แต่เพียงแต่จะแนะนำว่าหุ้นที่เป็นหุ้นตัวเล็กๆเนี่ยมันสามารถทำกำไรได้มากกว่า เมื่อกำไรมากขึ้นราคาหุ้นก็จะสามารถขึ้นตามได้ง่ายกว่านั่นเอง วันนี้นะครับผมจะนำมาเสนอหุ้น ตัวนี้เป็นหุ้นที่ คนน่าจะรู้จักน้อยมาก เพราะว่าผู้ถือหุ้นในประเทศไทยเนี่ย น่าจะมีไม่ถึงพันคนตัวนี้ แต่เป็นหุ้นที่มี passive income ตลอดนะครับใน 20 ปีต่อจากนี้เขาจะมีรายได้อย่างเงี้ยมาตลอดเลย passive income น่าสนใจมาก หุ้นตัวนั้นก็คือตัวนี้ครับผม บริษัท SAAM Energy Development นะครับจำกัดมหาชน ชื่อตัวย่อก็คือ SAAM หุ้นตัวนี้นะครับ เป็นหุ้นพลังงานที่ไม่เหมือนใคร เป็นหุ้นพลังงานแบบลักษณะเนี้ยตัวแรกในตลาดเลย ซึ่งไม่เหมือนใคร แล้วก็มี passive income นะครับ 20 ปี โอ้โห ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูข้อมูลนะครับว่าเขาทำอะไร แล้วเขามี passive income จากไหน แล้วเขาไม่เหมือนใครยังไง ก่อนอื่นนะครับ พิเศษท้ายคลิปนี้นะครับ ตั้งแต่ EP 3 ต้นไปนะครับ เราจะมีการให้คะแนนหุ้นด้วย ความคิดเห็นของผมส่วนตัวนะครับ ว่า หุ้นตัวนี้ควรจะได้คะแนนเต็ม 10 ได้เท่าไหร่ ยังไงอยากให้เพื่อนๆ หลังจากได้คะแนนจากผมแล้วลองไปศึกษาต่อดูว่าคะแนนนั้นน่ะมันสมเหตุสมผลไหม แล้วก็น่าลงทุนไหมนะครับผม เรามาดูลักษณะธุรกิจนะครับ ธุรกิจของบริษัทแบ่งออกเป็น 3 ธุรกิจดังนี้นะครับ 1 ก็คือจัดหาสถานที่ตั้งและให้บริการเกี่ยวข้องภายในโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนทุกคนงง เอ๊ะ คืออะไรจัดหาสถานที่ตั้ง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ 2. พัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเพื่อจำหน่ายนะอันนี้เขาไม่ได้ทำเองนะเขาทำเพื่อจำหน่าย แล้วก็ 3 ลงทุนในกิจการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับ เรามาดูกิจการแรกของเขากันนะครับผมนี่จัดหาสถานที่ตั้งและให้บริการเกี่ยวข้องภายในโรงไฟฟ้านะครับผมเขาทำอะไรบ้างนะครับลองมาดูในสไลด์กันดู อันนี้คือโครงการที่เขาทำไปแล้วนะครับ ในปัจจุบันมีทั้งหมด 17 โครงการ มีอยู่เกือบทั่วประเทศเลยนะครับผมหลายภาคมีทั้งอุบลภาคอีสานนะครับ มีอ่างทองด้วยมีลพบุรี มีภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วอายุสัญญานะครับ ในโครงการพวกนี้ เขาจะกินได้เรื่อยๆ20-25 ปีตามโครงการเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นตอนของการทำธุรกิจของ SAAM นะครับผมอันดับแรกคือ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเขาจะต้องสำรวจพื้นที่ก่อน แล้วก็วางระบบสายส่ง แล้วก็คัดเลือกพื้นดินที่ดินเนี่ยที่เหมาะสมในการตั้งโรงงาน ไฟฟ้าให้ แก่ผู้ที่สนใจที่จะมาติดต่อบริษัทเขานะครับพูดง่ายๆว่าเขาเป็นคนที่ดูให้คุณทุกอย่างเลย ถ้าคุณอยากทำโรงงานโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับ เขาจะทำให้คุณทุกอย่างเลย แล้วทำยังไงเรามาดูต่อไปนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับ ไม่พอเขาลงทุนมาให้ด้วย ลงทุนคือความหมายคือเขาจัดที่ดินมาให้คุณ แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยครับนำที่ดินนั้นมาใช้เพื่อเป็น ทำเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนก็คือ เอาที่ดินมาปล่อยให้ลูกค้าเช่านี่แหละครับผมแล้วก็จัดหาพวกโซลาร์เซลล์ทำให้พร้อมเลย หลังจากนั้นนะครับเขาก็ต้องดูแลด้วย หลังจากเขาทำแล้วเขายังดูแลอีก ดูแลโรงไฟฟ้าของลูกค้าด้วยนะครับ ทั้งดูแลความปลอดภัยต่างๆ ดูแลความสะอาด ดูแลสิ่งที่ขัดข้องในเกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์ต่างๆ พูดง่ายว่าเขาคือบุคคลที่ทำให้เกิด โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับ นี่ในโครงการของเขานะครับ สังเกตนะครับโครงการเขาถึงจะไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ตัวเขาก็ไม่ใหญ่เหมือนกัน โอกาสที่เขาจะได้กำไรเป็นเท่าๆนี่เป็นไปได้สูงมาก ในภาพเป็นโครงการอ่างทองนะครับผม ที่น่าสังเกตนะครับผมอายุสัญญานะครับ 20 ปี พูดง่ายๆว่าบริษัทเนี้ยเขาจะได้อายุสัญญาจะได้เขาเรียกว่าค่าเช่าค่าดูแลจาก คนที่มาติดต่อเพื่ออยากทำโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับ แล้วก็จะได้มาเรื่อยๆตลอด 20 ปีเลย กินไปเรื่อยๆ ยาวๆเลยครับผม สิ้นสุดเมื่อปี 2572 นะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าเราจะลงทุน ตัวนี้นะ ถึงนั้นถึง 2572 ไหม โครงการที่อุบลนะครับ 5 เมกะวัตต์นะครับ อายุสัญญา 20 ปี โอ้โหนี่ก็ 20 ปีอีกแล้ว สิ้นสุด 2,575 นะครับ โอ้อีก 10 กว่าปีครับผม ตัวนี้น่าสนใจนะครับผม แล้วเขาก็กินเรื่อยๆเลยเขาทำเสร็จแล้วปั๊บเขาก็ให้ลูกค้า แล้วเขาก็กินส่วนต่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นค่าเช่า ค่าทำค่าดูแลรักษาไปเรื่อยๆ ส่วนลูกค้าก็เอาไฟฟ้าเนี่ยแหละ ไปขายเอง โครงการ AOSP 3 นะครับ โครงการนี้ อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับผมมีอายุสัญญา โอ้โหนี่25 ปีเลยโอ้โหยาวมาก สิ้นสุดปี 2583 เขาก็จะได้ passive income เนี่ยจากค่าเช่าค่าดูแลมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม อันดับที่ 2 นะครับ ธุรกิจเขาคือการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าหมุนเวียนเพื่อจำหน่าย พูดง่ายๆว่าคนที่จะทำโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนอ่ะต้องผ่านขั้นตอน 5 ขั้นตอนนี้ บริษัท SAAM นะครับเขาจะทำให้คุณพร้อมเลย 5 ขั้นตอนนี้ แล้วคุณก็มาซื้อกิจการของเขา พร้อมที่จะไปเปิดได้เลย เขาทำอะไรบ้าง เราลองมาดูนะครับผม ขั้นตอนแรกเขาวิเคราะห์จัดหาสถานที่ตั้งโครงการ อันนี้เป็นความเชี่ยวชาญของบริษัทอยู่แล้ว เขาจะจัดหาสถานที่ที่ว่ามันมีแสงสามารถทำพลังงาน โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนได้ หลังจากนั้นเขาไปขออนุญาตเชื่อม ต่อระบบไฟฟ้าแรงสูงให้ด้วย หาที่ไม่พอไปขอเชื่อมให้อีก อันดับต่อมา ไปขอใบ สนับสนุนค่าไฟฟ้าให้อีก โอ้โห คือคุณไม่ต้องทำอะไรเลยมาใช้บริการนี้เขาทำให้ทุกคุณพร้อมหมดเลย หลังจากที่ขอ อนุมัติใบสนับสนุนค่าไฟฟ้านะครับ เขาก็ขอหนังสือ คือเขาก็ทำขอเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อให้คุณอีก อ้าวมา คุณมาไม่เป็นไรผมทำสินเชื่อให้อีก แล้วก็ที่สำคัญเขาขอใบอนุญาตเกี่ยวกับดำเนินธุรกิจให้ สังเกตนะครับ 5 ขั้นตอนเนี่ยจะเป็น 5 ขั้นตอนของ ทุกคนที่ทำโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนต้องเจอบริษัทเนี่ยเขาจะมีความเชี่ยวชาญตรงนี้มาก เขาจะทำให้คุณผ่านไปด้วยความรวดเร็ว แล้วคุณก็สามารถประกอบกิจการได้ทันทีเลย ถ้าคุณซื้อ กิจการจากเขานะครับผม อันดับต่อมานะครับ เขาก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องลงทุนด้วย 1 แปลงนะครับ เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก 2 เมกะวัตต์นะครับผม แล้วก็มีอายุสัญญาตัวนี้น่าจะประมาณ 20 ปี ก็จะได้มีรายได้จากตรงนี้มาอีกนะครับผม จุดที่น่าสนใจนะครับ ธุรกิจของ SAAM เป็นโมเดลที่เก็บค่าพัฒนาโครงการในรูปแบบบริการรายเดือน ทำให้บริษัทมีรายได้เข้ามาตลอดเวลานะครับ สร้าง passive income ในระยะยาวให้แก่บริษัท และทำกำไรให้บริษัทสม่ำเสมอ มาดูข้อมูลบริษัทนะครับ ข้อมูลที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ มาดูราคา IPO นะครับ ตอนที่ จดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์ วันปี 62 ราคา 1.8 บาท พา 0.5 บาทนะครับ พาก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือ IPO ราคา 1.8 บาท มาดูราคาปัจจุบันนะครับผม อันนี้เป็นงบการเงินนะครับ มาดูราคาก่อน พอ IPO 1.8 ปั๊บ ตกเลยครับ ราคาปี 62 เหลือ 1 บาท เป็นหุ้นที่ปีนี้อาจจะเห็นหุ้น IPO ที่ราคาขึ้นนะครับ แต่ปีที่ผ่านมานี่ตกกระจาย หลังจากนั้นนะครับ 63 ก็ 1.08 บาท ไม่ไปไหนเลย ปี 64 ปัจจุบันเริ่มดีขึ้นหน่อย 1.77 บาท ถึงราคาจะสูงขึ้นนะครับ แต่สังเกตว่ายังไม่เท่า IPO เลยนะครับ มาดูค่า PE นะครับ ค่า PE ปี 62 22 เท่า ปี 63 12 เท่านะครับ ปีนี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็ปีปัจจุบัน 21 เท่า ก็ถือว่าผมคิดว่าน่าจะ ไม่มีปัญหา PE ก็ถือว่าในระดับที่พอรับได้ P ต่อ Book Value นะครับ บ่งบอกความถูกแพงของหุ้น ตอนนี้ปี 62 นี่ 1 เท่า ปี 63 ก็ 1.1 เท่า มาปัจจุบันนะครับ 1.81 เท่า ก็ถือว่าไม่ได้แพงเท่าไหร่ ปันผลเป็นทีเด็ดของหุ้นนี้เลยนะครับ ปันผลนี่สม่ำเสมอ ปี 62 2% ปี 63 เกือบ 7% เลยนะครับ และปัจจุบันนี่ 3.5% เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะที่น่าสังเกตนะครับ คือ Market Cap ของตลาดนะครับ มูลค่าของบริษัทในตลาดนะครับ ปี 62 กับ 63 นะครับ ประมาณ 300 ล้าน ปีนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่เพิ่มขึ้นมาก็ไม่เยอะเท่าไหร่ 500 ล้าน ถือว่าเป็นบริษัทที่ขนาดเล็กมากครับ Market Cap นี่ 500 ล้านเองนะครับผม อันนี้จะเป็นงบการเงินนะครับ มาดูรายได้ ที่ผมบอกว่าเขามีรายได้ passive income มาตลอดนะครับ สังเกตดูว่าปี 62 กับปี 63 นะครับ นี่ครับรายได้เนี่ยไม่ตกแน่นอน ต่อให้ปี 63 โควิดก็ไม่ตกอยู่ที่ 73 ล้าน คำถามต่อมา แล้วรายได้ปีหน้าจะเพิ่มขึ้นไหม <laughs> เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ สไลด์ถัดไปจะมีความเห็นว่ามันจะขึ้นไหม ส่วนกำไรสุทธินะครับ ปี 62 นี่ 16 ล้าน ส่วนปีนี้นะครับผม อยู่ที่ 24 ล้านกำไรสุทธิขึ้นนะครับผม เพราะว่าเขา บริหารจัดการต้นทุนได้ดีขึ้น แล้วก็กำไรต่อหุ้นก็ขึ้น 0.06 ในปี 62 แล้วก็ปี 63 0.08 โอ้ขึ้นมาเยอะนะตัวนี้ ที่สำคัญนะครับ อัตรากำไรสุทธิ โอ้โห กิจการของเขาอัตรากำไรสุทธินี้สูงมาก ปี 62 นี่ 22% แล้วก็ปี 63 นี่ 33% เลยนะครับผม นี่มาดูอัตรานอกจากดูอัตรากำไรสุทธิดูอัตรากำไรขั้นต้นครับคือเขาไม่มี รายจ่ายอะไรเหลือเลยคือกิจการเขาเหมือนที่ปล่อยที่ที่เขาทำ โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนให้คนอื่นเช่าแล้วก็เก็บค่าเช่าเก็บค่าดูแลมาเรื่อยๆทุกๆเดือนทุกๆเดือน กำไรขั้นต้นครับ 73% เลยเมื่อปี62ปัจจุบันก็คือ ประมาณ 72.8 ก็ 73นี่แหละครับผมกำไรสุดแต่กำไรสุทธินี่ปี63นี่เพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่บอกไปคือ 33% เลย เป็นกิจการที่กำไรดีมากเลยนะครับผม เหมือนทำอสังหาให้เช่าเลยอันนี้ เงินปันผลนะครับผมสังเกตว่าเขาจะปันผล โอ้โหปันผลเยอะนะดูแล้ว ปีหนึ่งนี่ปันผล 2-3 ครั้งเลยนะครับผมมาดูปี61อันนี้ปีที่เขาตลาดนะครับนี่อันนี้ปันผล 0.025 บาท พอปี62นะครับปันผล3รอบนี่โอ้โหปันผลเยอะนะ 0.025 0.025 0.025 มาปี63ขนาดมีวิกฤตโควิดเขาก็ยังปันผลให้เรา3รอบเหมือนกันนะครับผม 0.037 0.013 นะครับแล้วก็ 0.013 นะครับวันที่14พฤษภาคม 2564แสดงว่าถ้าซื้อตอนนี้ก็ยังได้ปันผลอยู่นะเนี่ย มาดูจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับโอ้โหบริษัทตอนนี้เมื่อปี63นะครับมีผู้ถือหุ้น ทั้งประเทศนะครับ800คน คือเดินไปที่หาคนถือหุ้นนี้นี่ หายากมาก ดีไม่ดีบอกเพื่อนว่าถือหุ้น SAAM นี่ทุกคนยังงงเลยหุ้นอะไรมีด้วยเหรอ ปีนี้ค่อยดีมาหน่อยครับปี64แต่ก็ เกินพันมาอยู่4คนนะครับ 1,004 คน ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับผมผู้ถือหุ้นรายใหญ่สังเกตว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยจะมี เป็นเจ้าของเนี่ยครับ3คนแรกนี่เป็นเจ้าของหมดเลยนะครับอัตราส่วนก็รวมกันแล้วประมาณผมคงคำนวณนะ ประมาณเกือบ 70% เลยนะครับ 70% กว่าๆตัวเนี้ย 70% กว่าๆ หลังจากนั้นก็เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยทั่วไป สังเกตนะครับผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยมีเงินอยู่แค่ เท่าไหร่ดีอันนี้เอา 0.5% นะครับเอาลองคุณ P แล้วกัน PP 0.5% ของบริษัทนะครับ มี 1,600,000 หุ้นปัจจุบันราคาหุ้น1บาทนิดๆผมตีให้2บาทเลยก็แล้วกัน ประมาณ ถ้าเกิดคุณมี 3.2 ล้านนะครับคุณก็สามารถเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทนี้ได้แล้ว ซื้อบริษัทนี้ไม่ใหญ่นะเล็กแต่ว่าเขามี passive income แล้วก็มีรายได้ที่เขาได้มาเรื่อยๆและพร้อมที่จะเติบโตในอนาคตนะครับผมที่สำคัญคน ไม่มีคน สนใจตัวนี้เลยน้อยมากๆครับผม นี่มาดูการเติบโตนะครับ เขาจะเติบโตจากอะไร หลังจากที่เขามี passive income ปล่อยให้คนอื่นเช่าที่เกี่ยวกับเรื่องพลังงานไฟฟ้าเขามีอะไรที่จะทำให้เขาเติบโตต่อไปนะครับ เขาซุ่มพัฒนาโครงการอยู่ 2 โครงการนะครับ อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ พร้อมเพื่อจะนำมาจำหน่าย จะมีโครงการชื่อว่า SAAM นะครับ อันนี้เขาพัฒนาอยู่ที่โออิตะนะครับผม 01 เป็นการผลิตไฟฟ้า 20 เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็โครงการ SAAM โออิตะ 2 นะครับ Biomass Power อันนี้ก็ผลิต 20 เมกะวัตต์เหมือนกันนะครับ เขาทำเพื่อจำหน่าย แต่ไม่ได้ทำในไทยแล้ว เขาเริ่ม โตไปที่ต่างประเทศแล้ว แล้วเขาก็เกือบจะทำสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เกือบจะได้ขายแล้วเหลืออีกนิดเดียวครับผม ตอนนี้ครับ โครงการของเขาเนี่ยมีคนสนใจเยอะ เพราะว่าเขาได้ค่าสนับสนุนไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย คือ 24 เยนต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ คือค่อนข้างเยอะนะที่ผมฟังใน Opp Day ของเขาเขาว่าเยอะมาก ที่ญี่ปุ่นนี่มีคนสนใจเยอะมาก แล้วก็จุดเปลี่ยนของ SAAM นี่ครับ ก็คือโรงไฟฟ้าโรงนี้นี่แหละ จะเห็นได้ว่าถึง โรงไฟฟ้าของเขานะครับ 20 เมกะวัตต์ ถ้าไปเทียบกับบริษัทใหญ่ๆก็คือโรงไฟฟ้าก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเกิดอยู่ในบริษัทเล็กๆ อย่างตัวเนี้ยมี Market Cap แค่ประมาณ 400 ล้าน 500 ล้าน โรงไฟฟ้าของเขาเนี่ยขายได้โรงหนึ่งนะครับผม 200 ล้านเยนหรือประมาณ 60 ล้านบาทนะครับผมกำไรพูดง่ายๆคือ 36 ล้านบาทต่อโรงงานคือเยอะมากสำหรับเขาเนี่ย แล้วเขาก็จะนำเงินตัวเนี้ย ไปพัฒนาโครงการของเขาต่อได้เรื่อยๆ จุดเปลี่ยนของเขาคือตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าขายได้เมื่อไหร่นะครับกำไรเขาจะโตเยอะมากเป็นเท่าๆได้เลย เพราะว่ากำไรไตรมาสหนึ่งเมื่อกี้ที่เห็นเมื่อกี้รายได้ต่อปีเขาอะ72 ล้านเอง ตัวเนี้ยถ้าเกิดเข้ามาเนี่ย36 ล้านเลยนะครับผม เข้ามา พอเขามีเงินเข้ามาเยอะขนาดนี้เขาก็สามารถไปพัฒนาโครงการของเขาต่อได้เรื่อยๆเรื่อยๆ เขาทำที่ญี่ปุ่นได้แล้วเนี่ยประเทศอื่นผมคิดว่าเขาก็ทำได้ไม่น่าเป็นปัญหา แล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะครับ ขั้นตอนตอนนี้คือ จัดหาสถานที่นี่เขาทำเสร็จแล้ว เชื่อมต่อเขาก็ทำเสร็จแล้ว ได้อนุมัติเรียบร้อยแล้ว เหลือตอนนี้เหลือแค่ขอใบอนุญาตนะครับผม แล้วก็พิจารณาอนุมัติเกี่ยวกับ การจดแจ้งของเขานะครับผมก็สามารถส่งมอบได้เลยนะครับผม แล้วโรงไฟฟ้าของเขาได้มีคนสนใจแล้วนะ อันนี้มีคนสนใจแล้วเตรียมพร้อมจะซื้อแล้ว1โรงส่วนอีก1โรงเนี่ยเขาเตรียมจะขาย การลงทุนหุ้นนะครับ ผมก็บอกแล้วว่าหนังสือเล่มนี้น่าสนใจมากนักลงทุนดันโดเนี่ย คือเป็นหนังสือที่น่าจะอ่านควรอ่านแหละ ถ้าคนเล่นหุ้นเนี่ยต้องอ่านเลย เพราะเขาจะบอกว่าการ เล่นหุ้นเหมือนการทำธุรกิจแบบไหน และควรจะลงทุนแบบไหน นอกจากเล่มเนี่ยยังเอามาประยุกต์ใช้ในกิจการธุรกิจส่วนตัวของเราได้ด้วย เขาเปรียบการลงทุนหรือการเล่นหุ้น หรือการลงทุนหุ้นเนี่ยเหมือนการโยนเหรียญถ้าออกหัวนะครับผมได้เงินเยอะ ถ้าออกก้อยก็เสียเงินนิดหน่อยไอเนี่ยหุ้นตัวเนี้ยใช่เลย พูดง่ายๆว่าถ้ามันออกก้อยไม่ดีก็ไม่เป็นไร เราก็มีเงินจาก passive income ตลอด 20 ปีมาเรื่อยๆเรื่อยๆ บริษัทเนี่ยไม่มีทางเจ๊งยากมาก ขนาดโควิดเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้เลยเรื่อยมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดออกหัวเนี่ยเขาขายโรงงานไฟฟ้าได้ครบ 2 โรงงานเนี่ย แล้วก็เอาเงินนั้นไปต่อยอดธุรกิจเนี่ย กำไรเขาจะขึ้นแบบ เยอะมาก เพราะตัวเขาอะไม่ใหญ่เลย ตัวเขามีโอกาสที่จะขยายกำไรเขาได้ใหญ่ขึ้นมาก นี่ครับ อันนี้ที่ผมเขียนชัดเจนเลยว่ากำไรรายได้ต่อปีอะ70 ล้านเนี่ย ได้แน่ๆอยู่แล้ว ไม่มีตกอะขนาดโควิดเนี่ย ยังไม่ตกเลย เพราะว่าเขาเก็บรายค่าเช่าเป็นรายเดือน แล้วอันนี้มันก็เหมือนไม่เหมือนพวกหอพักหรืออสังหาเลยนะ มีแบบว่าเช่าปั๊บขอออกไปก่อน หรือปิดเทอมแล้วผมไม่เช่าแล้ว อันนี้คือต้องเช่าตลอด 20 ปี 20 ปีมีสัญญาที่แน่นอน ดังนั้นความเสี่ยงที่โอกาสที่จะขาดทุนเนี่ยโหต่ำมากครับผม เรามาดูนะครับ ถ้าใช้เทคนิคในการหาหุ้นเด้งของผมเนี่ย กิจการเงี้ย จะเป็นยังไงบ้าง คือซื้อกิจการที่ยังไม่เติบโตเต็มที่หรือในช่วงที่กำลังเติบโตนี่ใช่แน่นอนครับ กิจการตัวนี้ยังไม่เติบโตเต็มที่แน่นอน แต่เขาก็ยังมีรายได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ที่ผู้บริหารนะว่าเขาจะ aggressive หรือ fight ที่จะสู้ต่อไหม ถ้าเขาสู้ต่อบริษัทก็จะกำไรมากขึ้น แต่สังเกตนะครับ กลุ่มผู้บริหารนะถือเกือบ 70%เลยผมว่ายังไงเขาก็ต้องสู้ต่อแน่นอน ซื้อหุ้นรอก่อนคนอื่นจะซื้อหรือสนใจ โอ้โห อันนี้ชัดเจนครับ หุ้นตัวนี้ในประเทศนี่มีคนถืออยู่พันกว่าคน ถ้างั้นถ้าซื้อตอนนี้นี่ ผมว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเหมือนขึ้นรถอ่ะ อันนี้ไปนั่งรอรถก่อนคนอื่นเลย ถ้ารถออกยังไงก็ได้ขึ้นแน่นอน ผู้บริหารมีความสามารถ ผู้บริหารนะครับ แต่ก่อนเป็นพนักงานโรงงานไฟฟ้า แต่เขาเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่เหมาะสมในการจะทำธุรกิจนี้เขาก็ลาออกมา แล้วก็ลองเดิมพันทำธุรกิจนี้ดูจนธุรกิจเนี้ยสามารถเข้าตลาดหุ้นได้ด้วยตัวเขาเองนี่ผมก็คิดว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน ดังนั้นหุ้นพวกนี้ต้องถือให้นานพอ ให้เขาแสดงศักยภาพของเขานะครับ เราจะสามารถทำกำไรไปเป็นเด้งๆได้ คะแนนหุ้นเด้งของบริษัท SAAM นะครับ ผมให้ 8.5 เต็ม 10 เลยครับ ที่ให้คะแนนเยอะ 8.5 เนี่ย เพราะด้วยเหตุผล 3 ข้อครับ 1 ก็คือบริษัทเขาเนี่ยมีรายได้เป็น passive income มาเรื่อยๆ ทุกปีทุกปี จำนวน 70 ล้านบาท ดังนั้นโอกาสที่รายได้เขาจะหายไปหรือรายได้ที่เขาจะต่ำลงเนี่ยยากมาก แม้กระทั่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดวิกฤตโควิดรายได้เขาก็ไม่ได้ลดลงเลย ดังนั้นความแข็งแกร่งของรายได้เนี่ยผมถือว่าระดับต้นๆเลยเป็น passive income ซึ่งหล่อเลี้ยงบริษัททุกปีทุกปี อันดับต่อมานะครับ ข้อ 2 ก็คือโครงการที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย อีกไม่นานพร้อมจะขายแล้ว ดังนั้นเมื่อวันไหนที่เขาขายโครงการนี้ได้กำไรจะเข้าบริษัทเยอะมาก เมื่อเข้าบริษัทเยอะเนี่ยโอกาสที่หุ้นจะเพิ่มตามกำไรเนี่ยก็มีสูง ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นก็คือไปนั่งรอในรถก่อนคนอื่น เพราะว่าหุ้นตัวนี้ไม่ค่อยมีคนสนใจแล้วก็ไม่ค่อยมีคนถือ ดังนั้นการที่เราไปนั่งรอในรถเนี่ยก่อนคนอื่นน่ะมันย่อมดีกว่ารถที่จะออกไปแล้วแล้วค่อยไปนั่ง โอกาสที่เราจะได้เบาะนั่งดีๆตำแหน่งดีๆ แล้วทำกำไรดีๆ ก็จะสูงกว่า และเหตุผลต่อมาข้อที่ 3 ก็คือ เมื่อเขาพัฒนาโครงการในญี่ปุ่นขายได้ประเทศอื่นๆ เขาก็ทำได้ ผมเชื่อว่าความสามารถในการพัฒนาของเขาน่าจะมีสูงมาก ดังนั้นประเทศต่างๆเนี่ยหลังจากเขามีรายได้ก้อนนี้เข้ามาแล้วประเทศต่างๆ เขาก็พร้อมจะไปพัฒนาต่อแล้ว ดังนั้นรายได้ที่เป็นฐาน 70 ล้านบาทต่อปีมันก็จะเป็นเรื่อยๆ ต่อมา แต่เมื่อมีโครงการอื่นที่เขาไปขยายหรือว่าทำเพื่อให้คนอื่นเช่าเนี่ยรายได้เขาจะเพิ่มขึ้นชัดเจนเรื่อยๆ ทุกปีทุกปีอย่างมั่นคง ดังนั้นบริษัทนี้เป็นบริษัทที่มีโอกาสทำให้เกิดหุ้นเด้งได้ง่าย นะครับผม แต่ที่ตัดคะแนนอ่ะ 1.5 คะแนนไปนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่ากิจการของเขาอ่ะมันราบเรียบไป ราบเรียบความหมายก็คือกำไรมันนิ่งอ่ะคงที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เกินไปไม่ค่อยมีเห็นว่ากำไรมันโตขึ้นแบบชัดเจนนะ คาดการณ์ง่ายว่าโตขึ้นชัดเจน 20% 30%ต่อปี ดังนั้นก็เลยต้องตัดคะแนนส่วนนี้ออกไป แต่ ในความราบเรียบของเขาอ่ะก็มีข้อดีนะ เพราะหุ้นตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบว่า อยากได้หุ้นดีๆ สักตัวราคา ไม่แพง แล้วก็ กำไรไม่ลดมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถือไปยาวๆ อย่างน้อยก็มีปันผลให้กินเล่นๆ 3% 4% 5% ดังนั้นหุ้นตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีลักษณะแบบนี้ และหวังว่ามันนะครับจะขึ้นเป็นเด้งโดยการที่เขาขายโครงการที่เขามีอยู่ในมือได้นะครับผม ดังนั้นหุ้นตัวนี้น่าสนใจ อยากให้เพื่อนๆลองไปทำการบ้านดูว่าหุ้นตัวนี้ มีข้อดีตรงจุดนี้ แล้วน่าลงทุนไหม นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมหมดลองไปดูก่อน ถ้าเกิดชอบก็ค่อยเข้าไปนั่งรถรอรถก่อนคนอื่นเขาเลยนะครับผม ก่อนจะจบรายการนี้นะครับ ขอฝากนิดหนึ่งนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้นะครับ แล้วก็อาจจะคอมเมนต์ให้กำลังใจผม หรือว่า ถามคำถามเกี่ยวกับหุ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมดูรายการอีกรายการหนึ่งของผม ชื่อรายการอสังหาพารวยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน การแนะนำเรื่องบ้านเช่านะครับผม การลงทุนบ้านเช่าของผมเนี่ย เป็นการลงทุนเหมือนนี่เลยบริษัท SAAM เลยคือมี passive income เข้ามาทุกปีทุกปีว่าเขาเริ่มการลงทุนยังไง แล้วเราจะทำยังไงให้ต้นทุนเราน้อยที่สุด หรือแทบไม่ต้องใช้ต้นทุนเลยนะครับ ในรายการบ้านเช่าพารวยนะครับ ในช่อง Money Hero นี่แหละ ยังไง ลาทุกท่านก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ EP ที่ 4 นะครับ ผมจะนำช้างมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผมแล้วเจอกันครับผม